ถึงคุณพ่อการแล้วอืม
เอา สวัสดีพ่อครับพ่ออืมว่าดี
ครับครับ
อืม
พ่อการเนาะชื่อเรา
พ่อพ่อสงกรานต์
พ่อสงกรานต์เอาครับกลับมาฟังฝันอีพ่อว่าเพิ่นสิฝันแนวไหนเอ่ออิหยังให้ฟังว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้
เออ
ก็มาเบิ่งมาชมครับ
ก็ฝันว่าบักหนึ่งมาขอเป็นมันว่าอายุมันทอกูว่ามึงกูกูได้หกสิบหก บักหนึ่งว่า
อืม
เอ้ยมกตายเนี่ยกูแห้ง เจ็ดห้าเจ็ดหกหรอว่าซั่นนี่ละนี่ละมันเป็นโตเจ็ดห้าเจ็ดหกหกหกนี่ละวะ
หกสิบหกเจ็ดห้าเจ็ดหกเนาะ
เออเจ็ดห้าเจ็ดหกหกหก
อ๋อครับ
เออ นี่ละฝันได้เป็นโตบ่ได้ตียาก
บ่ได้ไปความฝันยากบ่
บ่ได้ตียากบ่ได้ความฝันยากฝันได้
อื ม
ถือว่าทั้งเทียกับคิ้วคักเติบอยู่ดอกทั้งเทียก็ได้
งวดที่แล้วก็ถือคุณพ่อพ่อ
เออถือคลิปซี่นะฝันว่า
อืม งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้สิบสี่เด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ดึง ดึงมาลูกน้อยๆมาว่าเหี่ยวใส่วื้อๆผู้ชายบัดมาหาบัดเป็นผู้หญิงบัดนี้
อืม นั่นล่ะ ครับ
อืม
กำลังสิว่ามึงดูทายสุดให้หายไปแล้ว
งวด
อืม
โอ้ย
งวดที่
เออ
งวดที่แล้วนี่ติ
เออหายไปก็เอาเลขสิบสี่ได้นี่วะ มันเป็นจังซี่
อืม
น้อยๆผู้หญิงเนาะสิบสี่
อืม โอ
มันมาเหี่ย้วใส่นะ
ครับ
เหี่ยวเว่อๆวันนี้ยายเลยดึงขึ้นไปท้ายส่งกำลังสิว่าเจ้าไปไหนมั่งเลยหายไปเลยไม่ออกหายไปแบบว่า
อืม
ให้ว่าหายไปพริบตา ชั่วรับตาตั้งแต่ไป
ครับ
ก็เลยตีว่าเลขนี่สิบสี่ว่าซั่นน่ะ
งวดงวดที่แล้วเนาะ
ว่าเอองวดที่แล้ว
เพิ่นก็โชคหมานไปไปอยู่
โยกโย
เนาะแม่นบ่ ครับ
อังบ่ซื้อหลายว่าสิบ่ซื้อแล้วก็งวดหนึงก็ว่าฝันได้ ได้เป็นโตมาเสียง สิบห้า
อ๋อ
เสียงได้สิบห้าหนักปานหยังบัดนี้มันออกศูนย์ห้าบัดแต้มเดียว มันมันมันมีแต่แต้มเดียว
แต้มเดียว เออ
แต่แปดสี่เนี่ยเขาท่าอยู่แปดสี่
อืม
แปดสี่
มีมีรถมีรถแหน่
อ่า
มีเพิ่มแหน่เนาะ
งวดนี้งวดนี้ได้เท่าไหร่ก็พอเจ็ดห้าห้าเจ็ดก่อน
เจ็ดห้ากับเจ็ดหกกับหกหก
เออ เจ็ดห้าเจ็ดหกกับหกหก
ครับ
เออ
เด้อเด้
เจ็ดห้า
เท่านั้นล่ะ
อพ่อแม่พี่น้องเฮาเอฟซี
เจ็ดหกกับหกหกครับพี่น้อง
เออ
คน
อืมก็มีประกาศกระจดไว้ด้วยครับ
มีเท่านั้น เจ็ดห้าเจ็ดหกหกหก มันเจ็ดห้าเขาบอกว่าดังเท่านี้ก่อน
โอ้ดังดัง
อยู่บ้านนี่
เออดัง
ดังได้เจ็ดห้า
เลขเจ็ดห้าเก้าห้า
เออ อันฝันมีแต่แนวได้เมื่อนึงฝันว่า มีพระ บวชฝันว่าได้บวชพระหลายหลายพระองค์นึงเอ้าเสียของผมไปยังผมอนุญาต
อืม อืม พระนุ่มมือพระเฒ่าล่ะ
โอ้ยเปียขอดถอดท่อพี่พระ
พ่อ
ฝันเออเมื่อนั้นล่ะ
อืม
พระเฒ่าคือพระนุ่มซั่นนี่
พระนี่หลาย
ว่า เออ
เป็นสิบองค์นะ
พระเป็นเหรียญ
อือหือ
บ่
บ่
พระคนเท่านี่ฝันนะแต่ว่าพ่อนี่มีพระแบบจักบรรพานยังแน่เพียขอดท่อพี่
พระเป็นคนอ่า
อืม
อืม
มีเบิดพระอันไหนก็ได้โอ้ยพระองค์นั้นอยากได้ไหมผมบ่ให้เด้อสิบ่อนุญาตเอาไปแล้วบ่ขึ้นมานะเลยถามเอาขึ้นเพิ่นอยากได้พระมันหลาย
อ๋อครับ
อืม
โอ้ฝันฝันเท่านี้ล่ะแต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันดีอยู่เมื่อคืน
อืม อืม
เอาขึ้นฟันมาไหนพอ
ฝันว่า ฝันว่าไปหาหยังวะมีแต่แนวได้ไหมหากบบอกว่า
อ๋อหากบ
นะกบ
ได้กบติ
อืม อะไรกบ กบหลายโอ้ดีตัวเดินขึ้นมันฝัน
อืม
ฝันขึ้นได้กบ
ฝันว่าได้กบ
อืม
แต่ว่าได้หลายบ่มีกำหนดตัว
ขึ้น ได้หลาย บ่มีกำหนด ได้หลาย
อ๋อครับ
อันนี้ละฝันขึ้น มือแรงบ่จังเสียง
อืม
มือแรงมาละเก็บดอกไม้มาธูปเทียน
อืม
อ่ามือแรงมาละจังเสียงเบิ่ง
ครับ
เสียงนี่ก็สิเสียงนี่ละอันฝันได้นี่ละ
อืม
หกหกเจ็ดห้าเจ็ดหกนี่ละเท่านี้ละ
มีปากกาบ่เฮ้ย
เด้ประกาศ
บ่
เออ
พอมีเพิ่นเอา ปากกาจดจดจดปากกา
นี่เด้เขียน
ค่อยสิค่อยค่อยค่อยสิบ่ลืมนะ
นี่เขียนไว้
อ๋อนี่อีพอเราเขียนไว้แล้วครับ
อืมอืม
นั่นละ
ครับ พี่น้องก็มาเบิ่งนำกันเด้อว่าพอเรา
ฝันได้
ได้ตัวนี้แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า อาจสิมาหรืออาจสิบ่มาก็ไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งครับนี่
เออเอาไปเสี่ยงเบิ้ง
มีเจ็ดเจ็ดหกหกเอ่อก็เจ็ดห้า
เท่านั้นละ
เจ็ดเก้าศูนย์บ่พอนี่
เอออันอันนี้แม่นอันอันเขาจกไหอันปูปูหยังเลยเขียนไว้เขาว่าอยู่หมู่บ้านนี่
อ๋อ
จกไหของขึ้นมาได้แต่ตัวเดียวกันน่ะ
อ๋อเขาจกให้
เขาจกไหขึ้นมาน่ะ
เสียงดวงจกให้เจียงเสียงโศกเนาะเออเออครับครับ
เออได้ตัวนั้นคือผู้ใดจกขึ้นมาก็ได้ตัวนั้น
อ๋อครับ
เจ็ดเก้าศูนย์น่ะ
เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด
เออก็เลยเขียนไว้ซื้อดอก
ครับพี่น้องกะมีปากกาก็จดไว้เด้อครับอืม ว่าอีพอเราฝันนี่
มันได้กบขึ้น
สิ แม่นบ่หรือบ่แม่นก็เอาไปคิดไปฝันเบิ่ง
ไปเสียงเบิ้ง
พิจารณาเบิ่งเสี่ยงเบิ่งครับคันฝันดีก็เอาฝันบ่ดีก็ผ่าน
เออ
ก็ก็คือสิบ่ว่ากันเนาะครับอืมก็ ก็มามันมันก็มาท่มเลขดังหลายเจ้าหลายสำนักครับเรื่องเจ็ดห้าหรือว่า หกหกเจ็ดเจ็ดนี่ครับหกหกมันก็เออก็ได้มาอีกหลายหม่องอยู่ครับแต่ว่าก็เที่ยมีเลขเป่างวดนี้ก็มาเบิ่งมาชมกันครับว่าสิเป่าหรือสิบ่เป่า
แต่ก่อนนี่ฝันคิว อืม
คันเป่าก็มีจังซี่ล่ะพอเรา
คันคันแม่นเป่ามีเจ็ดหัวเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหกหกหกคันแม่นเลขเป่าได้ในในเออสองตัวเนี่ยเลขเป่า
ฝันให้ฟัง ครับอืมถ้าเป็นเป่าเนาะ ถ้าเป่าก็ ถ้าเป่าคือเจ็ดเจ็ดหกหก
หกหก เออเท่านั้นน่ะ
ถ้าบ่เป่าก็คือสิเป็นเจ็ดห้า
เออ
เนาะครับ อืมพี่น้องก็
เออ
มีปากกาก็จดไว้เด้อครับ ส่วนทางล่างคือว่าเลขมันเสียงไหจกไห
จกให้
เสียงดวงเสียงเบิ่งมันจกไว้
เอ้ยจกขึ้นมาก็ได้แต่เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์โอ้สิบ่แม่นอยู่บอกว่านั่นนักข่าวว่า
อืม ครับอ๋อครับอืมครับพี่น้อง
โอ้เขียนเบิ้งไปเสียงเบิ้ง
ไปเสียงเบิ่งเนาะเสียมันแม่นหรือจังไดก็
เออหามันแม่นหาดวงเขากัน
ไปเสี่ยงโชคเบิ่ง
แต่ว่าเคยฝันได้เป็นตัวสามตัวนี่แต่พัดเขาวัดมานี่
อืม
ทั้งสามตัวสี่ห้าสี่ห้าคนนี้
บ่
ตะกี้เออมาอยู่เฮียนหลังนี่ก็ผู้ใหญ่ๆมาบอก
ครับ
ห้าสี่ศูนย์
อื
มึงต้องไปบอกคนนำเด้อ
ม
ผู้ใหญ่ๆว่า
อืมเออ
ตื่นมาเมื่อเลขออกมันพอดีไปบอกไม่ใหญ่อ่อน ก็จะว่าเสียยังคน ออกมาก็ห้าสี่ศูนย์น่ะนี่มาอยู่เนี่ยหลังนี่
ถือสามตัวตรงเลยเป็นบ่
พศสองพันเออ เฮ้ย ห้าสี่หนึ่งสองเทีย
อืมห้าสี่หนึ่งสองเที่ย
เป็นโต ข้วยเป็นงัวบอกอยู่ประจวบงัวงัวห้าสี่หนึ่งผู้ใดก็ว่าฝันมักยองออกมาห้าสี่หนึ่งจบ
ห้าสี่หนึ่ง
เอ้ย นอนอยู่สิมนี่อยู่สิมวัดเนี่ย
<laughs> แน่นอนเนาะพ่อเนาะ
ที่แรกเป็นหนังคุ้ยมาเต่ง
อ่า
เต่งปุ๊บได้ไรคาถาถพอบอก
เออ
มันใจสิขาดเด้
ครับ
หนังคุ้ยปาดใหม่ๆนี่แต่งเขาเลย
ครับ
ดิ้นดันในคืนพ่อไล่ฟงดงเลยบัด
อ่า
เสียงผู้ยิ่งเว้ากันคางสิมมา สูไปซื้อเลขตัวใดนอนกับจานยงเพิ่นเป็นพระอันบอจานยง
ครับผม
ห้าสี่หนึ่ง จะเดิดขึ้นปุ๊บจานยงเลยว่าคอยฝันว่าเจ้าขวมแม่น้ำบักใหญ่เลยพอการจานยงว่า
อ๋อ
บัดนี้เอ้าสิบ่แม่นหรอบ่เลขมันเบิ่งนาฬิกาอยู่โอ้ยหกทุ่มประทันคิว
เออ
เป็นคำฝันเล่าแปดเก้าแปดมาออกห้าสี่หนึ่ง
อื
แม่ออกกระสือน้ำลายอยู่จัง
ม ครับ
โอ้เคยฝันคิวอยู่ดอกว่าแม่น
เออเพิ่นก็ฝันคิวเนาะพอสงกรานต์เราก็ฝันคิวอยู่ก็
เออ นอนอยู่หน้านี่ก็เขาสิมาขา ร้อยตัดคอมันตายวัดหน้าทงนี่
อ๋อ
บักเท่ายังไงขี่มาอวดอวดมาบัดเจ้ามันก็ขาลูกน้องใครตาย
เออ
เอาสิมาขาผมไม่สนัก ผมขาเจ้ามีของดีเจ้ามีกบใจกระหู้ด้วย มาขอซื้อนะโอ้ยผมขายไปได้ยกมือไหวเพิ่นเพิ่นดาวเต็มบ้าได้ขี่มา
อ๋อ
โอ้ยซื้อกับบ่ขายเอามีเท่านี้ละเงินโม่ศูนย์ให้เฮาได้บัด
เออ
สองร้อยยี่สิบเด้เฮามันใบไม้ เอาเท่าเท่าปากกามาเขียนสองสองศูนย์
เออ
ย่ำหมุนเจ้าของหน้าเพิ่นมาเอาว่าได้เลขตัวโอ้ยได้สองสองศูนย์ละสิขาลูกน้องมันตาย
เออ
คันได้ก็เอาเรามันจะกดหน่อยเด้อแต่เว้นบายเสียงเรากับกวดน้ำปลาฟัดกันมันดีใจโตได้กินเราถึงแล้ว
บองแรงบองแรงมาเด้อ
อุ้ยข่อยบ่เสียเจ้ามันออกทั้งสามโตสองสองศูนย์กัน
<laughs>
ฝันคิวอยู่
โอ้คักอยู่เนาะอันบ่พอคักอยู่คักอยู่
เออเคยฝันคิวอยู่ อยู่วัดก็ สองห้าสอง
ครับ
เสร็จเสร็จพุทธรูปอยู่วัดอยู่อยู่ศาลา
ครับ
กราบแล้วก่อนเนาะหามันตกมันสูงเด้ขึ้นไปขึ้นง่ายไหม
อ่า
ขนาดนักๆขึ้นง่ายบัดนี้
ครับ
ลงมาโอ้ยปูว่ามีบ่บัดนี้เบิ้งอยู่น่ะบัดนี้ แวะแวะแวะเอ้าคือจังมันควักไปเบิ้งนี่กระดาษน่ะกระดาษอยู่อันเขาเจ้ามาท่านน่ะ
อือ ปิว กระดาษปลิวแว่ๆให้เบิ่งแม่นบ่
เออได้ไปเบิ้งสองหาถือซ้ำ
อืมนั่นเนาะ
มีเด็กพ่นเขียนไว้ไหม
ดวงเนาะดวงแม่นคนเฮาสิมีโชคมีลาภก็ต้องมีบังเอิญมีแนวเห็นมีบังเอิญเนาะพ่อ
เออดวน โอ้ว่ะ คนจนว่า เออ
เสี่ยงไปเสี่ยงดวง
บ่คำบุละ
โอ้ยก็สิเมื่อคำแท้
เก็บดอกไม้มาตัวเก็บดอกไม้มากินข้าวแล้วกันตัว
บ่เพิ่น
โอ้
นี่ยังปูปลาอูยัง
เอาไปเอาดอกไม้มาให้เพิ่นเพิ่นสิเสี่ยงให้
นั่นเก็บดอกไม้
อ๋อนี่ไปยายทานแป๊บนึง
เออนี่ยังล่ะ
อันม่วงบอกม่วงขวนก็ม่วงสุก
เออ
ให้ยายมันเพิ่นขวนอยู่วัด
ครับก็
เฮ้ยฝันคิวโย
แนวทางเนาะพอเราก็บอกให้ฟังครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เป็นแนวทางฝันของเรา
ฝันดีโย
แต่ว่าตัวนี้นี่ฝันได้เป็นตัวเลยบ่พอนี่
อันเขากับกับซ้ำเป็นตัวตัวมันว่าอายุกูหกสิบหกบักนึงตอบว่าบ่แม่นกูเจ็ดห้าเจ็ดหกมันว่า
อืมเจ็ดห้าเจ็ดหก
ก็ซ้ำบอกเป็นตัวต้นเฮาบ่ได้ถามดิ
เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดหกนี่บ่ได้เขียนเนาะ
มันเว้าขึ้นมาเลย เออเจ็ดหกบ่ได้เขียน
อ๋อครับ
มันบอกจังซั่นเขียนแต่เจ็ดหกเขียน มันบอกจังซั่นเด้
เจ็ดห้าเจ็ดหกเนาะ
อืม มันบอกจังซั่นเด้โอ้อายุนะว่าซั่นน่ะ จะเดินขึ้นโอ้เลยมาเขียนไว้เนี่ย
ครับพี่น้องอ่าตัวเลข พอสงกรานต์เราฝันเนาะก็เลยว่าเราว่าเจ็ดห้าเจ็ดหก
กับหกหก
ว่าพูดถึงว่าอายุ อ่าฝันเกี่ยวกับอายุ
เออเขาเขาเขาบอกมาเลยเขาบอกเขาไม่ได้บอกว่าเลขเด้อดอกเขาบอกมา
กับหกหกกับเจ็ดเจ็ดว่าซั่นมันว่า ครับ
เขาบอกมาสั้น หกหกกับเจ็ดห้าเจ็ดหกเท่านั้น
อื
บัดนี้เลขเจ็ดห้ามันดังเลยของเศร้าเลยก็ว่า
ม อืมสิซื้อได้บ่บ่ได้เนาะก็
เออ กับว่าแน่ละฮะมันได้
พิจารณาเบิ่งเอาอืมเทียมได้คือว่าล่ะ ตัวเลขของพ่อสงกรานต์เนาะครับเพิ่นก็ฝันให้ฟังแล้ว พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ คือสิมีประกาศกจดไว้นะครับเทียแม่นก็บ่
อืม
ถ้าแม่นก็บ่แม่นก็ผ่านไปเนาะครับ
มันก็ ลังเทียมันก็เขาอีหลีอยู่
ครับ
เลขได้มาแต่ได้ได้มาแต่บุญตัวใดบัด ตามตามตามเขาเจ้าว่า
ครับ นะครับผม
จังนั่น
อ่าครับกับพี่น้องก็ขอบคุญขอบคุณนะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงษ์พารวยนะครับอ่าพ่อสงกรานต์แล้วก็ฝันจังซั่นล่ะครับอ่าเพิ่นเน้นย้ำให้
ยัง
แต่ว่าก็คันแม่นก็บ่แม่นก็ผ่านเนาะครับก็ไปเสี่ยงไปเสี่ยงโชคเบิ่งครับอืม
ไปเอาไปเสี่ยงเบิ้งเอาไปนอนเสี่ยงเบิ้ง
ไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
อ่าเออเป็นตัวเลขหรือเป็นอายุเพิ่นในฝันความในความฝันเพิ่นเนาะครับ กับพี่น้องก็ขอบคุญขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องพงษ์พารวยนะครับ ก็เป็นยังบุญยังคุณก็ครับ ก็ดีใจนะพี่น้องครับอืมอยากให้ได้โชคได้ลาภนำกันทั่วหน้าทั่วตาเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับเอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ
ครับ